สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชวัลณัฐสมบูรณ์กุลวุฒิ ชื่อเล่นชื่อน้องแอลค่ะ อยู่อสองทับสิบเอ็ด วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องม้าสีรุ้งค่ะ ณ เมืองเมืองหนึ่ง มีพระราชา พระราชินี ปกครองประชาชนให้อยู่อย่างมีความสุข แต่มีสิ่งหนึ่งที่พระองค์ต้องการคือ อยากให้เจ้าชายมีคู่ครอง เจ้าชายไม่เคยคิดที่จะรักผู้หญิงคนใดเลย จนกระทั่งคืนหนึ่ง เจ้าชายจึงฝันไปว่า ม้าตัวหนึ่งสวยงาม บินข้ามมาจากฟ้าไกล ม้าสีรุ้งสดใส เหตุใดบินมาหาเรา ม้าสีรุ้งบินลงมาในสวน และเล่าให้เจ้าชายฟังว่า เราคือม้าสีรุ้ง เคยมีชีวิตยิ่งใหญ่ เป็นเจ้าหญิงจากแดนไกล โดนแม่มดใช้เวทมนต์ สาปเราด้วยความอิจฉา เพราะเราหน้าตาสดใส และส่งให้เราขึ้นไป ในสายรุ่งงาม เจ้าชายช่วยฉันทีนะจ๊ะ และเราจะช่วยเจ้าหญิงให้พ้นคำสาปได้อย่างไรล่ะ ท่านเดินทางไปทิศเหนือ จึงพบกระท่อมกลางป่าที่มีแม่มดอาศัยอยู่ และหาวิธีและหาวิธีให้นางบอกวิธีเพื่อแก้คำสาปด้วยนะจ๊ะ เมื่อเจ้าชายรู้ความจริง จึงเดินทางออกตามหาเพื่อช่วยม้าสีรุ้ง วันเวลาผ่านไปสามวัน เจ้าชายก็พบที่กระท่อมกลางป่า นั่นต้องเป็นบ้านของแม่มดแน่ๆเลย เราต้องลองหาวิธีเพื่อแก้คำสาปให้ได้ เมื่อเจ้าชายไปถึงก็เคาะประตูก๊อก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  และแม่มดก็เปิดประตูมา เอ๊ะ เจ้าเป็นใครกัน เราเป็นเจ้าชายเดินทางจะมาถึงเพื่อตามแม่มดผู้ชาญฉลาด เรานี่แหละคือแม่มดผู้ชาญฉลาด ถ้างั้นเรามีคำถามจะถามท่าน แต่เราคิดว่าท่านคงไม่รู้หรอก ไม่จริง เรารอบดูทุกเรื่อง เจ้าลองถามมาสิ ท่านเคยเห็นม้าสีรุ้งหรือเปล่า หรือเป็นเรื่องราวในนิทาน จะขอท่านช่วยไขขานว่ามันเป็นจริงหรือไร เรานี่แหละรู้ดี ว่าม้าสีรุ้งมีจริง เพราะเรานั้นสาปเจ้าหญิง ให้เป็นม้าสีรุ้งเอง ท่านช่างรอบรู้จริงๆ แต่ท่านคงจะลืมวิธีแก้คำสาปแล้วว่าสิ เพราะท่านสาปเจ้าหญิงมานานแล้ว ไม่จริง เรารอบรู้ทุกเรื่อง เจ้าลองถามมาสิ ท่านเคยเห็นม้าสีรุ้งหรือเปล่า หรือเป็นเรื่องเล่าในนิทาน จะขอท่านช่วยไขขานว่ามันเป็นจริงหรือไร เรานี่แหละ นำน้ำค้างนี้ให้ดื่ม ก่อนสิ่งแสงแห่งตะวัน และแล้วม้าสีรุ้งนั้น จะกลับเป็นเจ้าหญิงงาม เราเชื่อท่านแล้วว่าท่านจำได้ ลาก่อนนะ เจ้าชายนำน้ำค้างไปให้ม้าสีรุ้งดื่มพอตอนสายละอองฝนโปรยลงมา ทำให้เกิดรุ้งบนฟ้า เจ้าชายจึงข้ามสะพานรุ้งไป